สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ วันนี้ยานานะคะจะมาแนะนำการใช้สยามไพพัฒน์เนาะครีมสยามไพพัฒน์นี่นะคะ โดยใช้ในการใช้ทาพื้นฐานสำหรับทุกคนค่ะสำหรับทุกคนที่ใช้สยามไพพัฒน์นะคะ ใช้เป็นประจำทุกวันนะคะ อย่างน้อยๆนะคะก็คือ อทาทาเพื่อ บำรุงนะคะ ตรงไหนบ้างนะคะ พื้นฐานก็คือ เมล็ดข้าวโพดเนาะบีบออกมาเท่านี้นะคะแล้วใช้มือนะคะแตะบางๆแล้วก็มาถูๆกันเนี่ยด้วยค่ะเนี่ยนะคะแล้วก็ทาที่ขมับนะคะ นวดคลึงนวดคลึงอย่างนี้หนึ่งนาทีนะนับหนึ่งถึงหกสิบนะคะจ้ะ แล้วก็ทาบางๆค่ะทาบางๆแล้วก็มาที่ทาถูที่จมูกแบบนี้นะคะ จ้ะ สำหรับ ที่เหลือนะคะคนไหนที่เราจะทาหลังหลังใบหูนะคะด้านหลังเนาะจะด้านหลังนะคะแบบนี้ นะคะ ทาถูลงขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะคะยี่สิบครั้งนะคะส่วนคนไหนที่มีปัญหาเรื่องหูตึงเส้นประสาทหูต่างๆที่เหลือเราก็มาอย่างเงี้ยนะคะเอามือแนบข้างแบบนี้ใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะคะแนบระหว่างหูแบบนี้นะคะทุกท่านคะแบบนี้นะคะถูขึ้นถูลงนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบนะคะที่เหลือก็มัดนะรูปรูปรูปหน้าเราแบบนี้นะคะ ค่ะ จ้านี่ก็คือการทาพื้นฐานเบื้องต้นนะคะสำหรับคนที่ไม่ป่วยไม่เป็นอะไรเลยแต่ใช้ครีมของเราเพื่อสุขภาพนะคะค่ะอันนี้ก็คือทาพื้นฐานนะคะทาได้หมดเลยทาที่คอก็ได้นะคะทาที่อกทาที่คอนะทาได้ตามที่ต้องการเลยค่ะทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นการทาพื้นฐานเบื้องต้นนะคะสวัสดีค่ะ